รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาวเรโทรยุคกระสุนทุกท่านครับ ช่อง Open Big Bang ลำพูนร่วมกับเพจน็อตกลึงอะไหล่กลึง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน็อตกลึงเช่นเคยครับ คลิปที่แล้ว เกริ่นนำไว้ ว่าเจ้าของ rare สำหรับโนวามาให้ดู rare item สำหรับโนวา ใครใส่แล้ว สุดจริง มาดูนะครับมันคืออะไรครับ นี่ฮะ โอ้เพื่อนๆหลายท่านงงฮะมันคืออะไร ตัวนี้เขาเรียกว่าครอบโช้คกลึงฮะ สำหรับตระกูลเดียวเลยตระกูลโนวาฮอนด้าโนวา ตระกูลอื่นยี่ห้ออื่นใส่ไม่ได้ครับ นี่ฮะ ลักษณะคือการใส่ก็คือถอดแผงคอออก ได้ตัวนี้สวมเข้าไปกับโช้คกระบอกโช้คแล้วก็ ขันตัวนี้แล้วถึงจะเอาแผงคอใส่เข้าไป ลักษณะมันดูลักษณะคล้ายว่าเหมือนโช้คกลึงประมาณนี้ ผมถึงบอกใครได้ใส่เนี่ยสุดจริง อ่าผมเคยได้มาหนึ่งชิ้น แต่ขายไปละลงขายไปละ ลงไว้แป๊บเดียวได้ขายเลย อ่าขายให้พี่เอกพลขออนุญาตเวียดนามครับ บอกแกไว้แต่นั่นละว่าว่าจะเอารถรูปแกลง ลงอ่าคลิปด้วย นะฮะ ลงแป๊บเดียวพี่เอกพลบอกเอาเลย เพราะรถแก สุดจริง พี่เอกพลโนวาแดง สุดจริงน็อตกลึงทั้งคัน ขนาดกันตกก็กันตกกลึงด้วยนะรถแก สุดจริงๆฮะรถแก แต่ตอนนี้แกยังไม่ได้ใส่นะผมผม inbox ถามแกละแกยังไม่ว่างไม่ใส่เพราะแกบอกว่าแกไปสายวิบากอยู่ เดี๋ยวถ้าแกใส่แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปขอแกถ่ายรูปส่งมาให้ดู ว่ามันจะเป็นลักษณะยังไง เพราะผมก็ไม่เคยเห็นคนใส่เหมือนกันเมื่อก่อนผมก็ไม่ก็ไม่ได้ขี่โนวาด้วยเออก็เลยไม่เห็น ว่าเขาใส่แล้วเป็นยังไง อีกอย่างภาคเหนือภาคเหนือมัน มันไม่ค่อยมีงานพวกนี้นะ พูดจริง เดี๋ยวถ่ายคลิปครับ ลงให้ดู รถ พี่เอกพล คันนี้สุดจริง โนวาน็อตกลึงทั้งคัน วันนี้คลิปสั้นๆฮะ แนะนำ rare item สำหรับโนวา เหลือคู่เดียวด้วย ใครมีโนวาเต็มตัวจัดครับ ได้ใส่ ถือว่าสุดจริง วันนี้ ทางช่อง Open Big Bike ลำพูน และเพจน็อตกลึงอะไรกลึง ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ครั้งหน้า มีงานหายากอีก มาให้ดูด้วย จะเป็นอะไรคอยติดตามดู แต่ทุกชิ้นมันคือหายากงานหายากแน่นอน นะครับ วันนี้สวัสดีครับ